ท่ามกลางกระแสความนิยมของเกม RoV หลังจากมีการเปิดตัวที่พุ่งทะยานอย่างหยุดไม่อยู่ มันก็ทำให้ผู้ใช้งานโทรศัพท์หลายรายด้วยกัน ที่ได้เริ่มเล่นเกมดังกล่าว อีกทั้งมันก็ยังมีผู้คนบางส่วน ได้หันมาเป็นสตรีมเมอร์เกมนี้อีกด้วย และด้วยความนิยมนั้นมันก็ทำให้พวกเขาโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับพี่วีหรือว่า Chicken V ที่ริเริ่มการสตรีมเกม RoV แล้วนั้น มันก็ทำให้มีคนมาติดตามพี่วีมากขึ้น ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังประวัติจากปากของพี่วี Chicken V กันว่า กว่าที่เขานั้นจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ พี่วีต้องผ่านอะไรมาบ้าง และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
โอ้ยเทวไอ้เอ้ยมึงฟังกูด้วยดีโอ้ยมึงเห็นเงาคิวเลนหรือเปล่าบักฮามึงเอ้ยมึงเห็นบอวังนึงเนี่ยมึงเห็นบอเห็นบอบักเทว
เห็นอยู่
มึงเห็นอยู่มึงคือไปแลนใส่เขาล่ะ
เอาเมื่อกี้บอกว่าให้บวกให้บวก
ให้บวกโอ้ยมึงกับบอเบื้องหลังเลยบักฮามึงเอ้ย
ลด 17% วีเขาก็เป็นลูกคนโตของครอบครัวที่เหมือนกับเด็กๆทั่วไปที่รักในการเรียนเป็นอย่างมาก เพราะว่าเจ้าตัวชอบการที่ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนสอบแข่งขันในรายการต่างๆ อีกทั้งยังสอบได้ที่หนึ่งของห้องเป็นประจำอีกด้วย แต่ทว่าในด้านของสังคมเพื่อนนั้น พี่วีก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มเพื่อน เพราะว่าเวลาไปโรงเรียนเพื่อนๆเด็กผู้ชายก็ชอบที่จะมาคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องของเกม ซึ่งพี่วีก็ต้องการที่จะเข้ากลุ่มเพื่อนจึงได้หันมาเข้าร้านเกมครั้งแรก และก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่วีรู้จักกับวิดีโอเกมอีกด้วย
สวัสดีครับผมชื่อวีนะครับผมใครๆก็จะเรียกกันว่าแอดวีชื่อเพจตอนนี้ stream อยู่ที่ Facebook นะครับชื่อเพจ Chicken V นะครับแล้วก็มี YouTube ชื่อ RoV Chicken TS ครับผมแล้วก็มี TikTok ด้วยครับผมถ้าตั้งแต่ช่วงเด็กๆตอนแรกเป็นเด็กเรียนครับเป็นเด็กบ้านนอกที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพครับแล้วก็ เรียนสอบได้ที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างนี้ตลอดครับเป็นเด็กเรียนแล้วก็เล่นเกมครั้งแรกก็ประมาณตอนป.6 ครับผมป.6 คือเราแบบนั่งเรียนอยู่เราเป็นเด็กเรียนใช่ไหมแล้วพวกเด็กเล่นเกมเขาก็จะคุยกันผมเห็นเขาคุยกันแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเกมอะแล้วเราก็แบบว่า <tsk> มันคุยกันทุกวันเลยว่ะเราก็เลยแบบอยากรู้บ้างแล้วก็เลยไปเล่นเราก็เลยชอบครับผมก็เลยเริ่มเล่นตอนนั้นตอนป.6 เล่นเกม Ragnarok ครับตอนป.6 พอเรียนพอเริ่มเล่นปุ๊บผมก็สอบ เริ่มอันดับตกลงมาเลยที่5แล้วก็ที่9เลยครับ <chuckles> ตอนนั้น ครับผม
ครับอันนี้ผมถามนิดนึงว่าทำไมตอนแรกเราถึงเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะเพราะว่ามันก็คงไม่ใช่ธรรมชาติของเด็กใช่ไหมที่แบบเฮ้ยเรามาเราตั้งใจเรียนเลยอะไรเงี้ยแบบพ่อแม่ก็อาจจะอยากให้เราเรียนเก่งอะไรเงี้ยเหรอเรียนไงอะ
อ๋อ ไม่ครับคือ <tsk> เรารู้สึกเราภูมิใจที่เราได้แบบเป็นตัวแทนโรงเรียนไปสอบที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนั้นก็เลยแบบไม่รู้จักเกมไม่รู้จักอะไรเลยคือตั้งใจเรียนอย่างเดียวแล้วตอนนั้นที่ว่าเราเล่นแร็กนาร็อกนี่คือเราเล่นแบบคอมที่บ้านเราหรือว่าเราไปเล่นร้านเกมกับเพื่อนอย่างเงี้ย
ใช่ๆไม่รู้จักเกม ไปเล่นร้านเกมครับก็คือคอมตอนนั้นเหมือนยุคนั้นมันอินเทอร์เน็ตมันจะเข้าถึงคนทั่วไปยากอยู่พอสมควรครับก็คือพ่อแม่เราก็ไม่ได้แบบไม่ได้สนใจเรื่องนี้ไม่ได้ซื้อเกมมาให้เราคอยเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แอบไปเล่นอันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังเลยก็คือเลิกเรียนปุ๊บเราก็ไปเล่นไปเล่นไปเล่นแล้วเราก็เล่นติดขึ้นซึ่งมันถามว่าเราแบบการเรียน drop ไหมมันก็ drop จริงๆอย่างที่พ่อแม่เราเป็นห่วงแหละแต่ตอนนั้นก็คือพ่อแม่แบบว่า ผมไปเล่นเนี่ยพ่อก็จะแบบว่าไปตามผมถึงร้านเกมเลยแบบว่าถึงขั้นแบบว่ามีไม้เรียวแบบหางปลากระเบนยาวๆที่แบบแห้งเลยจากมันสดๆมันก็จะอ่อนๆใช่ไหมครับพอมันแห้งอะมันแข็งก็ตีผมยังจำได้ไม่ลืมเลยตีแบบแรงมากตีๆๆๆๆแล้วก็เราก็เลยเลิกเล่นแป๊บหนึ่งเราก็เลยแบบไปหาฝึกกีตาร์แทนอะไรเงี้ยครับ
ถึงแม้ว่าทางบ้านจะไม่พอใจกับการที่เด็กชายวีนั้น มักจะไปเล่นเกมจนเสียการเรียน แต่หนึ่งสิ่งที่เด็กชายวีชื่นชอบในตอนเด็กนั้น ก็คือการฝึกเล่นกีตาร์อีกทั้งทางบ้านยังสนับสนุนในเรื่องนี้อีกด้วย
แล้วตอนนั้นทำไมเราถึงตัดสินใจแบบเอ้ยเล่นเกมไม่ได้เราถึงไปเล่นกีตาร์แทนครับ
ไปเล่นกีตาร์แทน
ทำไมครับ
<chuckles> ทำไมอ๋อตอนนั้นมันน่าจะอกหักด้วยอกหักตอนเริ่มขึ้นม1อกหักอกหักแล้วไม่รู้จะทำอะไรเสียใจมากคิดว่าแบบชีวิตนี้คงไม่รักใครเท่าคนคนนี้อีกแล้วโอ้เสียใจเศร้าแบบพ่อแม่คิดว่าแบบ
<chuckles>
จะแบบว่าฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมมันดูเศร้าก็เลยหาแบบเรื่องอะไรให้ทำก็เลยให้เราไปแบบเรียนกีตาร์ให้เราไปทำอะไรให้เราไม่ฟุ้งซ่านครับ พอเล่นกีตาร์ไปสักพักผมก็กลับมาเล่นอีกช่วงประมาณมปลายก็จะเล่นพวกเกมยิงปืนครับเป็นพวกเกมแบบ SF แล้วก็เป็นพวกเกมก่อน FF ผมจำไม่ได้แล้วพวกเคาน์เตอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบเล่นเกมยิงปืน เวลาไปร้านเกมเขาก็จะเรียกผมว่านายพลผู้พันอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นเล่นแบบบ้าคลั่งเล่นแบบได้ทั้งวันเล่นแล้วแบบ คือตอนนั้นก็อันนี้ไม่ได้ขิงนะหรือไม่ได้โม้คุณผู้ชมนะครับคือตอนนั้นผมเล่นคือผมได้อันดับต้นๆของการเล่นเกมยิงปืนตลอดเล่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราชอบเกมยิงปืนมากอะชอบผมเล่าทำไมวะก็คือเออก่อนหน้าจะมาเล่นเกม RoV เนี่ยก็คือผมเล่นเกมยิงปืนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมเราถึงเล่นเกมได้เราพ่อแม่เราไม่ได้เหมือนแบบเอ้ยห้ามหรืออะไรอย่างงี้แล้วเหรอครับ
คือเราโตขึ้นอะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเล่นไม่เล่นอะก็เด็กแบบไปเรียนแล้วกลับบ้านเย็นนิดหน่อยเขาก็ไม่รู้หรอกครับก็เริ่มแบบว่าเริ่มปล่อยแล้วเพราะว่าเราโตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นนี่คือเราก็ตั้งใจเรียนเพื่อเข้ามหาลัยไม่ได้ตั้งใจว่าเอ้ยเราจะไปทำงานด้านสายเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับตอนนั้น
ไม่ๆหลังจากผมได้เริ่มเล่นเกมเลยผมก็รู้สึกว่าผมกลับมาเรียนแล้วอะไรก็ไม่เข้าหัวเลยก็ไม่รู้เรื่องก็เริ่มเกเรเกเรขึ้นเรื่อยๆแล้วพอขึ้นมปลายผมก็กลายเป็นเด็กเกเรเลยแหละครับแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ตั้งใจเรียนนะครับหลีหยิ่งไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยชีวิตแบบไม่คิดอะไรเลยอา <chuckles> ไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็เออแค่นั้นแหละ คำถามมันคืออะไรนะ
ครับ
<chuckles>
ก็เนี่ยแหละครับคำถาม
ว่า
ว่าคือหลังจากนั้นเราเป็นยังไงบ้างช่วงมปลายของชีวิตเราเป็นยังไงครับ
อืม
หลังจากที่ผ่านชีวิตช่วงมัธยมปลายมาแล้ว พี่วีก็ได้เข้าสู่รั้วมหาลัยเพื่อศึกษาต่อ แต่ทว่ามันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น และมันก็ทำให้ตรงพี่วีนั้นอยู่ในรั้วมหาลัยครั้งแรกไม่ได้ และต้องลาออกเลยทีเดียว
ไปกับเพื่อนครับไปเรียนต่อที่ กับเพื่อนได้ปีเดียวไปเรียนเราก็ นอกคอกนิดหนึ่งนอกคอกแบบว่ารับน้องแล้วเราก็ทนไม่ไหวกับระบบรับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า เหนื่อยโดนรุ่นพี่แกล้งด้วยแหละผมโดนแกล้งแรงกว่าเพื่อนผมเลยแบบ <chuckles> คือเราพลาดเองครับเขาจะมีพี่แฝงเขาเรียกว่าพี่แฝงพี่แฝงก็คือเข้ามาเป็นรุ่นน้องด้วย เราก็แบบว่าผมเป็นคนคิดอะไรแบบว่าแล้วผมจะพูดออกมานิดหนึ่งไงผมก็แบบเห็นรุ่นพี่เขาแบบว้ากๆกันผมก็แบบ จะว้ากอะไรคนนี้บ่นอะไรนักหนาวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็ดันหันไปคุยกับเพื่อนเรากะจะสร้างสัมพันธ์กับเพื่อนเสียหน่อยซวยเสือกเป็นพี่แฝงพี่แฝงไอ้คนนี้ก็เอาไปฟ้องรุ่นพี่รุ่นพี่ก็เรียกผมไป ไปลุกนั่งลุกนั่งจนคืนนั้นน่ะผมนอนไม่ได้เลยแบบปวดขาแบบปวดระบมระบมผมโกรธมากโกรธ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 แล้วก็กลายเป็นแบบว่ารุ่นพี่ก็ไม่ได้แบบพูดตรงๆว่าเขาก็ไม่ได้รักเราอะคือผมคิดว่าการรับน้องมันจะทำให้แบบว่ารุ่นพี่รุ่นน้องจะรักกันคนอื่นมันก็อาจจะมีแต่ผมโกรธแล้วไงผมโกรธแบบผมนอนไม่ได้2วันน่ะก็คือนั่นแหละเรารู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้เราเหนื่อยเราแบบกลัวเขาแกล้งอะไรอีกรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาเรียนได้ประมาณเทอมกว่าๆเข้ากับเพื่อนไม่ได้ด้วย เข้ากับเพื่อนไม่ได้แบบอย่างที่ผมบอกว่าเราเพื่อนเขาก็ต้องมีกลุ่มมีอะไรที่แบบเลิกเรียนเขาก็ไปอยู่ด้วยกันเราดันไม่ได้แบบไปอยู่เรื่อยๆแล้วกลายเป็นเขาไปอยู่ด้วยกันเขาก็มีงานมีอะไรเขาก็ทำกันเราก็แบบเหมือนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเข้ากับเพื่อนไม่ได้ผมก็เลยเรียนไป1ปีแล้วก็ไปย้ายเข้าเอกชนมสยามเข้าคณะนิเทศศาสตร์ผมเข้าอะพูดตรงๆผมเข้าเพราะว่าค่าเทอมมันถูกสุดผมก็เลยเข้าไปเรียนไปเรียนกะเอาแค่แบบใบปริญญาพอเรียนไปเรียนไปแล้วก็แบบเรียนทำไมวะผมต้องรู้ไหมเนี่ยคือเราไม่ได้ใจเราไม่ได้มาทางนิเทศไงเรียนต่อไม่จบผมเรียนถึงปี3ผมก็ออกมาเลยไม่ได้ drop ไว้ด้วยตอนนี้ก็คือแบบไม่มีวุฒิปริญญาตรีเลยก็คือเป็นวุฒิม6เลยครับ
หลังจากที่พี่วีได้ออกจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วนั้น ทางพี่วีก็ได้หันมาช่วยงานที่บ้านเพื่อสร้างรายได้ และไม่กี่ปีหลังจากนั้น พี่วีก็ได้มีครอบครัว บวกกับว่าณเวลานั้น พี่วีกำลังว่างงานอยู่ด้วย เขาจึงริเริ่มที่จะทำธุรกิจขายของออนไลน์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
แล้วตอนนั้นที่เราออกมานี่เราได้ทำงานช่วยที่บ้านไหมครับหรือว่าเราไปทำอะไรต่อครับ
ทำก็ไปขายของตามตลาดนัดช่วยที่บ้านครับคือผมอะ ไม่ได้จบไม่ได้มีวุฒิปริญญาตรีใช่ไหมไปสมัครงานที่ไหนก็เหมือนไปกรอกไว้ก็ยังไม่มีที่ไหนรับทีนี้เราก็มีลูกเรามีลูกอันนี้พูดตรงๆว่าเรามีลูกผมมีลูกอะยังไม่ได้พร้อมมีหรอก ผมยังไม่พร้อมมีพอมีลูกปุ๊บแฟนผมที่เขาจบปริญญาตรีมาแล้วเขาทำงานดีกว่าเราเยอะเฮ้ยเราไม่มีวุฒิอย่างเงี้ยเราไปสมัครที่ไหนเราก็คงได้น้อยกว่า พอแฟนคลอดมาผมก็เป็นคนเลี้ยงลูกไปก่อนผมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วกะว่าเขาโตอีกนิดหนึ่งเราค่อยไปหางานทำแล้วระหว่างเราว่างเนี่ยผมก่อนที่ผมจะมา stream ผมก็ขายของออนไลน์ก่อนเราเลี้ยงลูกใช่ไหมเราก็เลยเฮ้ยเราก็ลอง Pre-order ชุดเด็กมาจากจีนอะไรอย่างเงี้ยมาขายไหม ตอนนั้นเราก็เริ่มทำมาลงทุน2,000กว่าบาทพอทำปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้เงินดีว่ะผมก็ทำเดือนแรกเนี่ยผมได้เงินหมุนประมาณจากทุน2,000นะ ได้เงินหมุนประมาณแสน เป็นแสนเลยนะคือขายดีมากขายในกลุ่มแล้วแบบเราเหมือนเป็นผู้นำ
โอ้
Trend ตอนนั้นที่แบบเอาชุดแฟนซีเด็กมาแล้วคนชอบมากชอบมากเราก็ไปโพสต์ขายโพสต์ขายผมขายดีอยู่ตอนนั้นน่ะผมมีความคิดแล้วว่า เนี่ยแหละอาชีพนี้แหละจะทำให้ผมรวยแล้วผมจะต้องเป็นแบบว่าเถ้าแก่ที่แบบเป็นเจ้าของโรงงานแบบผลิตชุดแฟนซีเด็กแล้วพอเราขายไปเดือนเดียวพวกแม่ๆคนอื่นเขาก็แบบขายตามเราแล้วเขาขายตามเรามันก็จะมีการสู้ราคากันขายเยอะขายเยอะพอเดือนต่อมาผมก็เริ่มเจ๊งแล้วเอาเงินจากเดือนแรกนี่แหละมาหมุนๆๆอยู่ได้อีกเป็นปีอะคือหมุนยังหมุนอยู่นะครับยังขายอยู่แต่ยังเริ่มขายไม่ดีแล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้วอะมันกำลังแบบกินทุนเราไปเรื่อยๆกำลังจะเจ๊งแล้วผมก็เลยแบบว่าลองเล่นเกมดู
เมื่อธุรกิจที่ทำอยู่นั้นเริ่มจะมีคู่แข่งทางการตลาดมากขึ้น มันก็ทำให้พี่วีเริ่มที่จะมีความเครียดเกิดขึ้น แต่โชคดีในช่วงนั้นมีเกม MOBA มือถือชื่อดังอย่าง RoV ที่เริ่มเป็นกระแส และมีการจัดการแข่งขันอยู่บ่อยครั้ง ตัวของเขาจึงตัดสินใจไปเล่นเกมนี้เพื่อคลายเครียด
ตอนนั้นเครียดอยู่ก็เลยเล่นเกม RoV เล่นเกม RoV เล่นแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากมีเพื่อนอยากมีเพื่อนอยากมีเพื่อนอยากให้คนมาเล่นกับเราตอนแรกผมดู RoV ไงดูแข่งแล้วชอบแล้วก็อยากเป็นนักพากย์ ผมอยากเป็นนักพากย์เห็นเขาพากย์แล้วแบบเฮ้ยดูเท่ดีผมก็เลยแบบว่าตั้งเพจขึ้นมากะจะพากย์แล้วให้คนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็พากย์ๆๆก็เหมือนจะได้รับการตอบรับที่โอเค ในระดับหนึ่งแต่ว่าพอพากย์ไปรู้สึกว่ามันวุ่นวายเราคุมไม่ได้อะไรเงี้ยมันมีทีมหลายทีมมาเล่นกันแล้วมันมีปัญหา drama นู่นนั่นนี่ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ไลฟ์สดเล่นกับคนดูดูตอนนั้นคือผมไม่รู้เลยว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันมีดาวมีอะไรไม่เคยดูใครมาก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็คือเราไลฟ์ไปเรื่อยๆด้วยความอยากเล่นเฉยๆไม่ได้หวังเงินก็กะว่า โอเคมันอาจจะมีสปอนเข้าแหละมีให้เรามาถือขนมได้สัก1,000-2,000ก็โอเคเราอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าทำเพจไว้แล้วก็เล่นแบกคนดูไปเริ่มจากคนดูแบบน้อยๆเลยครับแบบ5คน10คน เราก็เราเป็นผู้เล่นระดับ rank Con เงี้ยเราก็ไปเล่น rank ต่ำลงเพื่อให้เราเหมือนเก่งอะแบบแบกเขาได้ให้เขาแบบ ไปสู่ใน rank ที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พาเขาเล่นก็ตอนนั้นผมเป็นคนที่อัปเดต patch มากแบบว่า patch ตัวไหนมาผมก็จะเล่นตอนนั้นก็เล่นเก่งกว่าตอนนี้เยอะเพราะว่าตอนนั้นคนมันก็ยังเล่นไม่เก่งขนาดเนี้ยการแข่งขันมันยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ผมก็เล่นผมก็แบกคนดูได้มันก็คนก็ติดตามเรื่อยๆว่าเราแบกเขาได้แบกเขาได้แบกเขาได้เราก็เล่นไปตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตังค์ยังไม่รู้อะไรครับ
หลังจากที่เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วนั้น พี่วีก็เริ่มจะศึกษาเส้นทางในการพัฒนาตนเอง และเพจของตัวเองให้มีระดับที่สูงขึ้น
ผมไม่ได้แบบว่าเวลาผมมา live stream ครั้งหนึ่งอะผมจะคอยพัฒนาตัวเองมาตลอดก็คือผมจะเอาตัวเองอะณจุดเนี้ยผมมีคนดูเท่าเพจนี้ระดับเท่าเพจนี้ผมจะฉีกออกจากเขายังไงจะทำได้ดีกว่าเพจเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คอยมาปรับปรุงมาคอยมาดูว่าคนดูชอบแบบไหนวันนี้เราจะทำคอนเทนต์อะไรดีแต่ไม่ได้คิดขนาดว่าวันนี้จะมาเล่นยังไงแต่รู้สึกว่า เวลาเรา stream อะผมจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดทำให้คนดูรู้สึกว่า เวลาที่เขามาดูเนี่ยมันเป็นการเสียเวลาของเขานะแต่สิ่งที่เขาต้องได้คือเสียงหัวเราะรอยยิ้มหรืออะไรที่มากกว่าการดูเกมที่เขาก็ไม่ต้องดูก็ได้เขาก็เล่นได้เหมือนกันการเล่นเกมมันก็สนุกอยู่แล้วทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับแต่การดูเกมเนี่ยคือเราต้องทำให้เขาสนุกยิ่งกว่าอะไรแบบนี้ครับผมจะคิดอย่างงี้ตลอดเวลาผมจะขึ้น live stream คือถ้าวันนี้เราไม่พร้อมผมก็ไม่เล่นวันนี้เราเล่นไม่สนุกเราแบบเราก็รีบเลิกดีกว่าอะไรแบบนี้ครับส่วนจุดที่ทำให้ตัวเองมีคนดูเยอะขึ้นก็น่าจะเป็นคอนเทนต์นายพลอะไรอย่างงี้นะครับคอนเทนต์นายพลเราแต่งชุดทหารแล้วก็ มันประจวบเหมาะกับเราเริ่มตอนแรกผมไม่ได้กะทำยูทูบก็จะมีแค่ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดคือผมรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนก็คือแบบว่าเฮ้ยผมไลฟ์สดมาเนี่ยเป็นปีเป็นปีแล้วคนดูผมแม่งเท่าเดิมเลย จะทำยังไงดีวะให้รู้สึกว่าเพจเนี้ยเขาไลก์ก็ไม่ได้เยอะ แต่ทำไมคนดูเขายังเหนียวแน่นตลอดอ๋อผมก็มาคิดว่าอ๋อเขามีคลิปไงเขามีคลิปก็คือการกระชับความสนุกให้มันเหลือสั้นลงเหมือนเป็นการสรุปตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมันเป็นช่วงที่ผมเริ่มทำคลิปตัวเองด้วยพอทำคลิปปุ๊บ คนที่เคยเกลียดเราที่เคยดูแบบผ่านๆว่าเราแบบเราเป็นคนหัวร้อนเราบ่นไปเรื่อยเขาก็ได้เห็นว่าก่อนที่เราจะบ่นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเราบ่นเพราะอะไรหรือมันอะไรมันเป็นการกระชับมาแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นให้คนดูเยอะขึ้นมาจากคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอยากจะให้พี่วีเล่านิดนึงครับว่าภาพลักษณ์ของการที่เราเป็นคนหัวร้อนปากร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือมันเป็นแค่ character ที่เราสร้างขึ้นมาระหว่าง stream หรือว่ามันเป็นตัวตนจริงๆชีวิตเราจริงแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าชีวิตจริงๆผมนะถ้าไม่รู้จักหรืออะไรคือผมเป็นคนนิ่งๆเงียบๆครับเวลาเจอเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าถ้ามองในจออย่างเงี้ยอาจจะมองว่าผมอาจจะพูดเก่งที่สุดในกลุ่มอาจจะแบบเป็นคนแบบ แต่จริงๆแล้วผมเงียบที่สุดคืออ้าปากยากอะแบบถ้าไม่ได้แบบเครื่องติดแล้วแบบว่าเหมือนตอนเนี้ยผมอาจจะพูดเยอะพูดอะไรแต่ว่าถ้าเป็นตัวจริงอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยพูดครับเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแบบว่าถามว่าหัวร้อนไหม ก็คงหัวร้อนมาแต่ไหนแต่ไรแต่ไม่ใช่ว่าหัวร้อนแบบไร้สาระแบบขับรถไปคนแทรกหน้าแล้วแบบเฮ้ยกูไม่ยอมว่ะกูต้องเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ขนาดนั้น
หัวร้อนเกิน คนอะไรหัวร้อน หัวร้อนทำไม การเล่นเกม เล่นเกมแล้วยังหัวร้อนโคตรติงตองห่วย nerf เธอ GM nerf มันเถอะกูขอร้อง อะไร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  อะไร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 ครับผมอะไรอ่ะโอ้เลยวะ30 ดาวเลยวะไอ้คิวเล่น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 โอ้ยน่ากลัวจังเลยโอ้ยจะไปไหนอะไรไปดูไอ้ดับเบิลที่ไปดูอันจุดโดยกันตะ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 ปะจุล อะไรเอาฟรีมึงเฮ้ยมึงบอลอะไรเนี่ย ยังไงฟาดไปอีกทีโดดแล้วเข้าเลยจุกกู จุกกูฟาดไปปีมาดิมาดิเอาดิแดงต่อได้นะแดงต่อได้นะเล่นเองได้ไหมทำไมต้องให้คนอื่นแบกวะเล่นเกมเอาวี ทำไมต้องให้คนอื่นแบก
ด้วย character ในตอน stream ที่เป็นคนหัวร้อนนั้น มันก็ทำให้ผู้คนติดตามเขามากขึ้น ทั้งผู้ชมที่ชื่นชอบใน character และผู้ที่ชื่นชอบในฝีมือการเล่นของพี่วี
แต่ว่าถ้าถามว่า character ในเกม มันเหมือนเราเหมือนถามว่าเหมือนการแสดงไหมมันเหมือนผมใส่อารมณ์ไปเต็มที่แบบว่า เราอินไปกับเกมอะคือผมจะแบบว่าคือถ้าผมไม่อินกับเกมคือผมจะกลายเป็นอ่านคอมเมนต์แล้วก็เล่นๆไปผมก็จะเงียบเพราะเราไม่ได้สนุกกับเกมอะพอเราอินกับเกมปุ๊บเราอยากชนะเราก็ปล่อยให้ตัวเองไปเลยปล่อยแล้วรู้สึกว่าเออคนดูชอบแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยอะครับปล่อยให้มันแบบว่า เหมือนแบบชีวิตนี้ฉันจะแพ้ไม่ได้แพ้แล้วหงุดหงิดซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับมันเหมือนกับ เราใส่อารมณ์มันไปเพิ่มให้เขาเรียกว่ามันจะเป็น acting เหรอมันเหมือนเราใส่ไปเต็มที่อะแบบว่าเราเต็มที่กับทุกเกมมากกว่าครับผม
แล้วตอนแรกเห็นพี่วีแบบว่าเหมือนไม่รู้ว่าการมา stream เกมอะไรเงี้ยมันสามารถมีรายได้มีส่งดาวมีอะไรอย่างงี้ได้ด้วยแล้วพอเรารู้ปุ๊บเราเหมือนแบบเปลี่ยนแผนการ
ครับ
stream เราอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ตอนแรกเลยใช่ไหมครับก็คือเราไม่รู้ว่ามันมีรายได้พอมันได้เงินเพิ่มขึ้นเราก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่มันเฮ้ยมันได้ดีกว่าที่คิดอะมันได้ดีกว่าที่คิดแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า มันเป็นอาชีพที่แบบว่า ถ้าเราดีไม่พอหรือเราไม่พัฒนาตัวเองไปต่ออะเราสามารถจะดับลงได้อย่างรวดเร็วมันมีมาแล้วก็มีไปให้เห็นเยอะแยะมากเลยมันเป็นอาชีพที่ถ้าได้เงินเยอะก็เยอะไปเลยแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบมีความมั่นคงอะไรเลยคิดว่าทำไปให้มันเต็มที่ที่สุดอะมันเป็นอาชีพที่มีความอายุสั้นอะถ้าเราแบบไม่พัฒนาตัวเองเราก็ต้องผมก็เลยแบบทำให้มันเต็มที่ที่สุดเต็มที่เต็มที่แล้วมันเหมือนเรามี energy เยอะเวลาเราทำอะกลับกลายเป็นคนดูชอบเพราะเราเต็มที่กับมันให้คุ้มกับ เงินที่เราได้มาซึ่งผมมองว่า มันเยอะแล้วผมเคยลำบากมาก่อนผมเคยแบบไปขายของตามตลาดนัดกว่าจะได้100 บาท200 บาทมันลำบากมากมันเหนื่อยมากอะครับพอผมรู้สึกว่า ถ้าผมเล่นเกมเนี่ย ผมเต็มที่กับมันไม่ได้ทำให้คนดูสนุกไม่ได้แค่นี้ผมเหนื่อยผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมก็เลยเวลาผม stream ผมก็เลยใส่ให้มันเต็มที่ที่สุดเพราะผมคิดว่าผมโชคดีแล้วที่ผมได้แบบมาเล่นเกมแล้วมาทำเป็นอาชีพได้อะไรแบบเนี้ยครับ
เออพูดถึงพ่อแม่แล้วตอนนี้ ท่านคิดว่ายังไงบ้างครับกับการที่เราเอ้ยมาหากินกับการเป็นสตรีมเมอร์มานั่งเล่นเกมอะไรเงี้ยครับ
ก็ประหลาดใจครับผมว่าเราทำได้ยังไงมันตอนนี้ผมก็ เลี้ยงทั้งครอบครัวเลยก็คือพ่อแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าช่วงนี้มันทำอะไรลำบากด้วยก็ให้ท่านอยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยๆอยู่บ้านคอยเลี้ยงลูกให้ผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ท่านคงไม่มีอะไรจะพูดหรอกครับเพราะว่าผมตอนนี้ผมก็ทำให้เห็นแล้วว่าทุกวันนี้ชีวิตเราสบายก็เพราะการเล่นเกมเนี่ยแหละก็ไม่ได้แบบไปคิด กลับกันว่าจะไปโทษท่านตอนเด็กว่าห้ามเราเล่นเกมหรืออะไรมันก็เป็นความเป็นห่วงของพ่อแม่ทั่วไปนั่นแหละครับ
แล้วก็ถามนิดนึงครับว่าทำไมเพจมันต้องชื่อ RoV Chicken ล่ะฮะทำไมไม่เป็นชื่
เป็นเรื่องชื่อ
อเราไปเลยเงี้ยครับ
ก็คือตอนนั้น มันมีเพจแนวเก่งอยู่แล้วแรงบันดาลใจชื่อเพจก็มาจากพูดตรงๆก็มาจากน้องน้องก้องเพจ RoV Pro Player ในเมื่อมีเพจ Pro Player แล้วเราก็เป็นไก่มันเสียเลยเราก็แบบคนเล่นไม่เก่งอะเราก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายใช่ไหมครับก็แบบว่าเราก็เป็นผู้เล่นไก่อะเออเราก็บอกตั้งแต่แรกเจตนาเราคือฉันเป็นผู้เล่นไก่นะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูคนจะได้ไม่ต้องมาคิดว่าเป็น stream จะต้องเก่งจะต้องอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วในอนาคตพี่วีมีแผนว่าจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับนอกจากการเป็นสตรีมเมอร์เพราะเห็นบอกว่า จะไม่ได้เป็นอาชีพที่มั่นคงอะไรมากนัก
อาๆก็มีแผนทำอะไรไหมคิดว่าแผนต่อไปของผม step ต่อไปก็คือการทำพวก Vlog ครับผมก็คือเอาตัวเองออกมาจากเกมแล้วก็อีกอย่างก็คือทำเพลงครับผมทำเพลงเรามีคนติดตามแล้วใช่ไหมเราก็ผมรู้สึกว่าต้นทุนผมมันมาโอเคแล้วแล้วความฝันของผมตอนนี้ก็ตั้งแต่แรกเลยก็คืออยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองที่คนแบบทั่วไปฟังแล้วร้องได้เลยอย่างเงี้ยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดร้านขายอาหารสักอย่างหนึ่งครับผมอยากขายอาหาร ให้พ่อแม่ด้วย
และนี่ก็คือประวัติจากปากของพี่วี RoV Chicken หนึ่งในสตรีมเมอร์ผู้มี character หัวร้อนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของเกม RoV ความสำเร็จในเส้นทางอาชีพสตรีมเมอร์ของพี่วีมันไม่ใช่ว่าจะได้กันมาง่ายๆนะครับ กว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้
สำหรับใครที่แบบอยากจะเป็น stream อะคือแบบว่า มันไม่จำเป็นอยากจะบอกน้องๆว่ามันไม่จำเป็นต้องเริ่มว่า ต้องดูว่าตัวเองจะต้องเล่นเก่งอะไรแบบเนี้ยครับแบบว่าเฮ้ย ฉันจะมา stream แต่ฉันยังเล่นไม่เก่งเลยคือมันไม่จำเป็นครับคือต่อให้คุณเก่งโคตรๆแต่คุณพูดไม่เก่งอะ มันก็เกิดยากคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเล่นเก่งมากมายแต่สิ่งสำคัญก็คือเราเล่นเกมเนี้ยแล้วเราถ่ายทอดอารมณ์เราสนุกกับมันได้แค่ไหนเราส่งไปถึงคนดูว่าคนดูแบบจะสนุกได้แค่ไหนนั่นต่างหากที่ทำให้แบบเราจะมีคนดูเยอะครับผมก็คือ การที่เล่นแล้วมันไม่จำเป็นต้องชนะแต่การที่เล่นน่ะมันก็คือจำเป็นจะต้องทำให้คนดูมีความสุขมากกว่ามันถึงจะช่องเราถึงจะเติบโตได้เรื่อยๆครับอันนี้ผมทำการวิจัยด้วยตัวเองเลยนะอันเนี้ยจริงๆฝากช่องChicken V ด้วยนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเพจแล้วเป็น Chicken แล้วก็เว้นวรรคตัว V เฉยๆนะครับที่เพจ Facebook live stream 2 ทุ่มทุกวันนะครับแล้วก็คลิปแล้วก็ YouTube นะครับยังเป็นชื่อเดิมก็คือ RoV Chicken TH นะครับผมก็จะลงคลิปเกือบทุกวันแหละช่วงนี้ก็เป็นวันเว้นวันนะครับแล้วก็มี TikTok RoV Chicken TH เหมือนกันนะครับซึ่งคาดว่าอีกไม่นาน TikTok ก็น่าจะโดนแบน <laughs> แบนง่ายเหลือเกินอันนี้เป็น Account ใหม่นะครับผม
และเหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports แล้วก็ ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ